สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้หนูก็ พาเพื่อนเข้าป่าค่ะ เพื่อที่จะมาดูว่ามีเห็ดไหม เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนเอ่อเพื่อนๆดูป่ารอบๆด้วยค่ะ มาดูมาลองดูค่ะว่ามันจะมีเห็ดมันเกิดยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปดูกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยค่ะ เห็ดหนึ่งสองสามนู่นอะเยอะแยะเลยค่ะ แต่หนูไม่รู้ว่ามันเป็น หนูไม่รู้ว่ามันเป็นเห็ดอะไร เนี่ยค่ะเพื่อน เดี๋ยว เนี่ยค่ะ นี่ขึ้นเยอะเลยนะคะ นู่นนะคะ อีกสองดอกอยู่ตรงนู้น นะคะเพื่อนๆ อีกสองดอก เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ใครรู้มั่งเอ่ยว่ามันเป็นเห็ดอะไร เนี่ย แต่มีแมลงกินเต็มเลยค่ะเนี่ย กัดกินเต็มเลย เนี่ย ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรค่ะ ขึ้นเยอะเลยค่ะเนี่ย ขึ้นรอบต้น ต้นนี้ ต้นไม้เลยค่ะ อ่า เดี๋ยวจะใส่ถุงมือแล้ว ดึงให้เพื่อนๆดูค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะเขาเป็นแบบนี้นะคะ ก็มีตัวอะไรมากินกัดกินอยู่ค่ะ แต่หนูไม่รู้จักว่ามันเป็นเห็ดอะไร เนี่ยค่ะ แบบนี้เพื่อน ขึ้นเยอะเลยค่ะ จะสี่คุก ฟิล aber ich weiß nicht kann essen นี่ค่ะ ไปต่อค่ะ ไปดูป่าต่อค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ป่าที่หนูมาเดินวันนี้ก็นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อค่ะว่ามีเห็ดอะไร ให้เรา ให้เราเก็บมั่ง หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้ค่ะ นี่ค่ะเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นเห็ด อะไรนะ หนูก็จำไม่ได้อะ นี่ค่ะ คล้ายๆเห็ดยาอะที่เขาบอกเอาไปทำยานะคะ ป่านี้มีเยอะค่ะ แต่หนูไม่รู้ว่าจะทำอะไรค่ะ ก็เลยไม่ค่อย เก็บไปยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปศึกษาให้มันแน่นอนก่อนค่ะ แล้วค่อยทำค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นเยอะเลย นี่ค่ะ เดินไปตรงไหนก็มีแต่เห็ดอันเนี้ย โอ้ มีตัวอะไรกินด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อน เหมือนเห็ดปลวกบ้านเราเลย เยอะนะคะ เนี่ย ขึ้นเยอะมาก ไอเนี่ย เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนี่ นี่อีกอันหนึ่งค่ะ นี่ แล้วกำลังขึ้นเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู นี่ค่ะ เรื่องเห็ดหนูไม่ค่อยรู้จักนะคะ ก็เลย เนี่ยค่ะ ขึ้นเยอะเลยนี่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เพื่อนๆ นี่ แล้วก็นี่อีก เห็นไหม เยอะมากค่ะ เนี่ย อ๋อ ขึ้น ขึ้น อันนี้ขึ้นเยอะจริงๆค่ะ เพื่อนๆคนไหนรู้จักมั้งคะ เนี่ย ลักษณะเขาเป็นแบบนี้อ่ะ โห น่ากินได้นะคะเนี่ย หนู หนูจะเก็บไป เก็บไปดูก่อนค่ะ ว่ามันกินได้หรือไม่ได้ <laughs> นี่ค่ะ <laughs> เก็บไปศึกษาดูก่อนนะคะ ยังไม่รู้ว่ามันกินได้หรือไม่ได้ค่ะ เอา ต้องศึกษาก่อนค่ะ ศึกษาดีๆก่อนกินค่ะ เพราะเราไม่รู้ นี่ค่ะ อ่า อันนี้น่าจะแก่แล้วมั้ง ยังไม่แก่หรอกค่ะ ขึ้นเยอะเลยค่ะ เห็ดนี้ขึ้นเร็วมากเลย ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร เดี๋ยวหนูจะไปเปิดหนังสือดูค่ะ แล้วจะบอกเพื่อนๆอีกทีหนึ่งค่ะ นี่ค่ะเพื่อน เจอเห็ด คล้ายๆเห็ดผึ้งอะค่ะ อันนี้น่าจะกินไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะ กำลังขึ้นน่ะ เดี๋ยวไปดูที่ว่ามันเกิดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แฟนบอกว่ากินได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกค่ะ นี่ค่ะ เจออีกชนิดแล้วค่ะ ไม่รู้จัก ไม่น่าจะกินได้ค่ะ กินได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้นะ <laughs> คือเดาเอานะคะเนี่ยว่ากินได้
Da.
เนี่ย นี่ค่ะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้เพื่อนๆคนไหนรู้มั่ง อ๋อ นี่ค่ะ หลุดเลย เห็ดกำลังขึ้นเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูต่อ นี่ค่ะ เจออีกแล้ว โอ้ย เนี่ยค่ะ เห็ดผึ้งชัดสิ คันเอเซนนะ คันเอเซนนะ เฮสลิงนะ นี่ค่ะ ฮะ
Das Ding. Schatzi, entweder nicht wegmachen, ja?
เฮสลิง
Das ist, ja. Wenn schneidest, dann wenn es blau wird, ist, ist ein Ding.
อันนี้เห็ด อืม แฟนบอกว่ากินได้ค่ะ กินได้หรือไม่ได้ไม่รู้ <laughs> มีการบ่นไม่เก็บขึ้นค่ะ โอ้ย เมื่อกี้ไม่ได้เอานะคะ ไม่เก็บ ดึงมา <laughs> โดนแฟนดุเลยค่ะ ดูค่ะ ธรรมชาติสวยๆ มีน้ำไหลด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้เห็ดผึ้งไหมคะ เพื่อนๆคะ ดูหนูเจอเห็ดผึ้งแม่มดค่ะ นี่ ได้เห็ดผึ้งแม่มดแล้วโหยใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนดู โอ้โห ดู นี่ค่ะ ตื่นเต้นค่ะ ได้เห็ดผึ้งแม่มดแล้ว นี่ค่ะ นี่สวยๆเลยค่ะ ดูค่ะเพื่อน เนี่ยถ้าตัด ปาดคอขาเขาออกแล้วเป็นสีน้ำเงินแบบนี้กินได้นะคะ ไปหาต่อค่ะ เพื่อนๆดูค่ะ ต้นไม้ล้ม ดูค่ะ ล้มหัก นี่ค่ะ เออธรรมชาติก็อย่างนี้เลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นข้างบนกันค่ะ ไปดูว่าเราจะได้ไหมคะคนเนี้ย ดูค่ะเพื่อน เห็ดแบบนี้เยอะมากเลยค่ะ ป่าที่อยู่อยู่ อุ๊ย เพื่อนดูเห็นไหมเห็ดอะไร เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เพื่อนๆค่ะ เดินหาจนทั่วแล้วค่ะ เห็ดผึ้งยังไม่ออกเลยอ่ะ เห็ดผึ้ง อย่าเดินข้าม แฟนส่งไม้มาแล้ว
Dann guck mal da, sehe ich nicht.
อืม เอา
Komm.